ยิ้มกว้างสร้างบ้านเทรนดี้ โฮมศูนย์รับสร้างบ้านสำหรับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้เลยนะครับ หลังที่แบบว่าพอเห็นภาพปุ๊บเนี่ยหลายท่านเนี่ยบอกโอ้โหบ้านหลังนี้ทำไมถึงสวยจังเลยนะครับ กับแบบบ้านที่เรียกว่า Trend Soft ศูนย์เก้า นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้อยู่แค่หน้าบ้านนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยฮะไปพบกับเจ้าของบ้านข้างใน และที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะพาไปชมบรรยากาศด้านในว่าข้างในเนี่ยเขาตกแต่งกันสวยงามยังไงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของบ้านก่อนนะครับเขารออยู่ในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมมาข้างในเลยครับ ไปตามเข้าเข้ามาดูข้างในครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่คือคุณรักพงศ์
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับ เจอแล้วนะฮะเจ้าของบ้านนะครับ คุณรักพงศ์นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะยืนคุยกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เข้าไปนั่งคุยด้านในนะครับ
อ๋อได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับ ตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่ในบ้านหลังสวยๆหลังนี้แล้วนะครับ กับเจ้าของบ้านรูปหล่อใจดีของเรานะครับ คุณพี่รักพงษ์สันพงษ์นั่นเองนะครับ
ครับผม
สวัสดีกันอีกรอบครับพี่สวัสดีครับโอ้โหนะครับต้องบอกได้เลยว่าเห็นเจ้าของบ้านแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าบ้านหลังนี้ทำไมถึงแบบว่าตกแต่งได้แบบว่าน่าอยู่มากๆ ก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณพี่สักนิดนึงนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับแบบบ้านหลังนี้นะครับแบบบ้าน Trend Soft ศูนย์เก้า ที่ทางบริษัท เทรนดี้ โฮม เนี่ยเป็นผู้จัดก่อสร้างให้
ก็จริงๆดูมาหลายแบบนะฮะแล้วจริงๆตอนแรกเลือกไว้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอมาดูในพื้นที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้ที่มันลงกับตัว
ครับ ฮะ อืม
layout ของบ้านได้มากกว่า
ครับ เหมาะกับที่ดินของเราที่เป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเพราะที่ดินที่นี่มันเป็นหน้ากว้าง
อา
แล้วก็ตื้นก็เลยต้องเอาที่มัน
ครับ
โชว์หน้าบ้านนิดนึง
อานะครับนี่คือเรามีแบบบ้านในใจอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอยากได้สไตล์แบบนี้
ครับ อืมไม่มีละครับเพียงแต่ว่าก็คือเดินดูหลายๆบริษัทแล้วก็มา
อ๋อ ครับ
ดูแบบของเทนดี้แล้วมันมีหลายแบบให้เลือกแล้วดูแล้วมันดูมันเพราะไลฟ์สไตล์ผมเป็น
อ๋อนะครับแสดงว่า
modern อยู่แล้ว
เป็น modern เลยใช่ไหมครับชอบชีวิตที่ทันสมัย
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับเน้นในเรื่องของรูปแบบของการใช้งาน
ครับ
ช่วงระยะเวลาของการดำเนินการก่อสร้างเนี่ยนะครับก็ช่างของทางบริษัทนะครับได้เข้ามาดำดำเนินการอ่าก่อก่อสร้างนะครับรวมถึงทำการต่างๆเนี่ยนะครับได้ตรงตามแบบที่เราต้องการไหมครับ
ก็ถามว่าตรงตามแบบไหมจริงๆมันมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงนะฮะเพราะว่าผมมีการเข้ามา
ฮะ
ดูตั้งแต่เริ่มกระบวนการนะคือเช่นเริ่มตั้งแต่การตอกเสาเข็ม
ครับ
ว่าเป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามข้อกำหนดหรือเป็นไปตามความต้องการเราหรือเปล่า
อาครับ
เราก็อาจจะโชคดีตรงที่ว่าเราได้ช่างของบริษัทที่เป็นเท่าที่รู้คือเป็นมือหนึ่งของบริษัทคืออาจจะทำงานกับบริษัทมา
ครับ
มากกว่า ยี่สิบปีแล้วคือทำมาตั้งสมัยรุ่นพ่อ
อา ครับ ครับ
ก็ค่อนข้างเป็นมืออาชีพ
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทางคุณรักพงษ์เนี่ยครับได้เลือกสร้างบ้านกับทาง Trendy Home วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูมุมต่างๆของบ้านหลังนี้กันนะครับว่าแต่ละส่วนแต่ละในพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับมีการตกแต่งมีการวางฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณพี่รักพงษ์นะครับพาเดินชมสถานที่เลยนะครับ
อ๋อได้ครับ อ๋อได้ฮะได้
มาถึงอีกหนึ่งห้องนะครับเรียกว่าอีกหนึ่งพื้นที่การใช้สอยละกันนะครับพื้นที่นี้ก็ถือว่าสำคัญเลยนะผู้ชมจะเห็นว่าการดีไซน์นะครับของห้องครัวเนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ยมันจะมีค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะเนี่ยบาร์ตัวนี้นะครับนี่นะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเป็นที่สำหรับตอนนี้เนี่ยนั่งนั่งทานข้าวที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็เวลาเราประกอบอาหารก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วย
ฮะก็คือใช้เป็นถ้าเตรียมอาหารเราก็มาใช้ฝั่งนี้
ครับอ่า
ก็มีซิงค์อยู่ตรงนี้ด้วยฮะ
เอามีซิงค์นะครับลักษณะของการตกแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับพื้นที่ที่บ้านของเราได้แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันสวยงามตามที่เราอยากต้องการเลยเนี่ยเนี่ยก็ปรึกษาทาง เทรนดี้ โฮม บ้านหลังนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ห้องครับคุณรักพงษ์ครับ
ออกข้างบนสามห้องครับ
อ๋อมีห้องนอนสามห้องเหรอครับ
ครับแล้วก็ข้างล่างหนึ่งห้องนอน
ครับมีห้องน้ำกี่ห้องครับ
ห้องน้ำมีสองห้องครับ
ห้องสองห้องน้ำนะครับสามห้องนอน
ครับ อันนี้คือห้องนอน
ครับ
เป็น master bedroom
อ่า
จริงๆมันก็ไซส์ของขนาดห้องก็เท่ากันหมดนะฮะ
ครับ
ก็คือสี่คูณสี่
ฮะแต่ห้องนี้วิวดีสุดใช่ไหมฮะ
ฮะคือมีระเบียงหลังห้องเอาไว้ออกไปชมวิว
ครับอ่า ครับ ก็ถือว่าเป็นแบบที่แบบว่าสไตล์โมเดิร์นนะครับเรียบแล้วก็ดูดีนะครับผู้ชมท่านไหนอยากได้แบบว่าสไตล์ของการแต่งบ้านแบบนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถมาคุยกับทาง เทรนดี้ โฮม ได้นะครับ
ห้องที่สองก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์
ครับ
ที่ผมดีไซน์ไว้ก็คือเป็นห้องทำงานด้วย
ฮะ อ่า
เป็นห้องแต่งตัวด้วยก็คือจะทำแบบ
ครับ
built-in
อ๋อ built-in ทั้งหมดเลยนี่คือตู้
เพื่อประหยัดพื้นที่ฮะอันนี้ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะครับ
ฮะจะได้ดูแล้วไม่รกก็ด้วยข้อจำกัดพื้นที่ก็เลยเลือกใช้
ครับ
ชุด home แบบที่มันค่อนข้างเป็นประหยัดหน่อย
อ๋อนะครับ
เป็น soundbar แล้วก็ติดผนังไปเลย
อ่าติดผนังไปเลย
ครับ
นะครับจะได้ประหยัดพื้นที่
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะพาไปชมนะฮะตามมุมต่างๆของบ้านกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าตกแต่งอย่างสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยคงอยากจะได้ข้อคิดนะครับในการที่จะเลือกสร้างบ้านนะครับแล้วก็ในการที่จะเลือกตกแต่งบ้านแล้วล่ะนะครับคุณรักพงศ์ครับอยากจะมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็คือจริงๆก่อนที่จะตัดสินใจสร้างเนี่ยก็ควรจะเลือกแบบบ้านที่มันให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ดูงบประมาณที่ตัวเองมีความสามารถในการที่จะ
อ่า
จ่ายไปในสิ่งที่ตัวเองจะได้
ครับ
เพราะบางคน
อืม
ซื้อจ้าไอ้สร้างจนลักษณะที่ว่า เพราะว่ามันเหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เงินสดสร้างเราต้องกู้ผ่านแบงก์ไงมันต้องสร้างภาระผูกพันไปยัน
ครับ อา
เกษียณอายุซึ่งเราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบไม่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 สะดวกสบายไง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็น่าจะเลือกแบบบ้านที่ สามารถอยู่กับเราแล้วก็อยู่ได้คงทนถาวร
ครับ อา
ครับ
นะครับ แล้วบริษัทรับสร้างบ้านล่ะครับ มีผลไหมครับ?
ก็มีผล ค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่
ครับ
เราที่ผมตัดสินใจเลือกบริษัทเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในแง่ของ บริษัทที่มารับสร้าง
ครับ ครับ
อาจจะผมดูลงไปถึงทุนจดทะเบียนด้วย
โอ้ นี่คือดูกันลึก ๆ เลย
อ่าใช่ว่าบริษัทที่ที่เราจะให้สร้างเนี่ยทุนจดทะเบียน
ครับ อา ครับ ไม่ล้มไม่หายไม่หนีแน่นอน
พอไหมอ่าไม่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 ได้เอาเงินเราไปแล้วก็หายไป
ครับ ครับ
เหมือนกับที่เขาเจอปัญหาเยอะที่เราคือจริงๆก็เข้าใจนะครับว่าใช้สร้างกับบริษัทเนี่ยไอ้ทุน ค่าก่อสร้างค่อนข้างสูง
ครับ
สูงกว่าที่เราจะไปหาผู้รับเหมาเองแต่มันก็
อา
เอามาชดเชยกับความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอว่าถ้าเกิดเราไปจ้างผู้เหมาข้างนอกก็อาจจะเจอผู้รับเหมาทิ้งงานซึ่งอันนั้นมันน่าจะเสียหายมากกว่าเยอะ
อืมครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจสร้างกับบริษัท
โอ้โฮ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นข้อคิดดี ๆ นะครับ ที่ทางคุณรักพงษ์เนี่ยนะครับได้ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านไว้นะครับ ครับผม วันนี้นะครับทางทีมงานนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณรักพงษ์ สังพลเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่สละเว
ครับ
เวลานะครับมาเปิดบ้านต้อนรับ แล้วก็ให้เข้าไปถ่ายภาพนะครับ เก็บภาพรวมถึงนะฮะแนะนำสถานที่ต่างๆ ให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกันนะครับว่าแต่ละสถานที่แต่ละห้องเนี่ยสวยงามมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อยินดีครับ ขอบคุณครับ
ยิ้มกว้างสร้างบ้าน เทรนดี้ โฮม โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ครับ